โอ้ขนาดเปิดพัสดุทุกครั้ง อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับทางร้าน มันไม่มาแกะหรอมันลอยไทยด้วย เป็นพัสดุของ เด็กน้อย
ของเมียสั่งมาอะไรก็ไม่รู้
ของเมียสั่งมา กล่องเซอร์ไพรส์ป่ะนะ อืมเมียซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ใหม่ป่ะนะ เมียซื้อ MacBook ให้เปล่านะ เฮ้ยมันดูหนักๆจังเลยนะ วะ เป็นตะกร้าบีบีอ่ะ มีขี้ด้วยนะ
ขี้อะไร
มาดูดิ ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
ขี้ของขี้เกียจไหมนี่ไหม เป็นบ่ เจ้าหอมามีหอดขี้ไหม พนักงานรีบแหละอันนี้คือ ตะกร้าบ่เซ็ตเบบีเหรอ เจ้าซื้อให้คอยบ่
แมน ให้ซื้อให้เจ้า
เอ้ย
ตัดตัด
ห่อกะไว้ว่าแบบ ไม่ให้แกะเลย กันกระแทกตะกร้าไว้ให้ด้วยนะเนี่ย ขนาดลายเขาอยู่นะ ถ่ายวิดีโอห้ามตัดต่อนะคะ ทางร้านบอก ได้ครับ ถ้ามีรอยนิดหน่อยจะซีเรียสไหมไม่นะ จะมีคนซีเรียสไหม เปล่ามันไม่รอย
อืม
ทำไมสีชมพูอะ
หนูเป็นผู้หญิงค่ะ
ทำไมผู้หญิงต้องสีชมพู
มันดูละมุนตุ้ม
ทำไมไม่เอาสีแบบ สีแจ่ม
เดี๋ยวหนูโตขึ้นหนูก็แจ่มเองอะค่ะ เดี๋ยวจะเบรกหนูไม่ทันด้วยนะขอร้อง
เอ้ย
นะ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  นะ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 
เฮ้ย
คืออะไรนะ
อันนี้คือ อันนี้คือผ้าห่ม ใช่ไหม มีอะไรบ้าง ชุดผูกสั้นสามชุดผูกยาวสองชุดกระดุมสั้นสองผ้าอ้อมคอตตอน มัสลินสามเซ็ต หมวกมือเท้าสาม ผ้ายางรองฉี่หนึ่ง ผ้าห่อตัวมีหมวกสามผ้าอนามัยสอง อันนี้มันเซ็ตคลอดเนี่ย ใช่ไหมเซ็ตคลอดถือไปโรงพยาบาลพร้อม มีของมาม่าด้วยนี่ ขวดนมเบเน่สองออน ผ้าซับน้ำนมหนึ่งกรรไกรตัดเล็บหนึ่งสำลีโมบีกลมหนึ่ง น้ำยา อัสตูนถุงอะไรแอสตูนถุงหนึ่ง ทิชชู่เปียกชมพูเขียวฟองน้ำเทียม มหาหิงลูกกิ้งแปรงล้างขวดนมอย่างดี น้ำยาล้างขวดนมสำลีก้านคอตตอนบัด ผ้ากางเกงผ้าอ้อมตะกร้าใหญ่ ทิชชู่แม็กโมสบู่เหลวอาบน้ำดีนี่สองร้อยมิลลิลิตรหนึ่ง เซ็ตพร้อมคลอดฉบับแม่โอ ส่วนผมเออเลยอะไรวะเนี่ย หลายแท้ อันนี้คือผ้าผ้าอ้อมคอตตอนเหรอ อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้ผ้ารองฉี่อืมอันนี้ผ้าห่อตัวมีหมวกนี่ผ้าอะไรวะ
ผ้าห่ม อันนี้ผ้าห่ม
ฮะ
<laughs> ผ้าห่มแถม
อ๋อผ้าห่มแถม อันนี้คือผ้าห่มของแถม ผมมีในรายการตัวสู
<laughs> ผมนี่เออเลย
ผมนี่เอออันนี้คือ อะไรวะ
<laughs>
อันนี้คืออะไรมา
อันนั้นคืออะไรล่ะ แกดูผ้าดิ
ผ้าอ้อม
แกดูผ้าสินุ่มไหม
ยังไม่อยากแกะ
มันก็ต้องซักดี
ไอ้ซัก ผ้ากันเปื้อนเหรออันนี้คือผ้าห่ม อืม เอาออกมาเลยขออนุญาต เอาคืนมาได้
ๆ
อันนี้คือผ้า ผ้าอะไร มันก็คือผ้า
<laughs> ผ้าอะไรอ่ะ
ก็คือผ้าไง
ผ้านี้ใช้ทำอะไรอ่ะ ผ้านี้ใช้ทำอะไร
ผ้าทำอะไรวะ
<laughs>
ผ้าไว้ให้ทำอะไรอ่ะ
เออ
มันมีสามเดี๋ยวหนึ่งสองสามมีสาม คุณเราก็
เออ
มันคือผ้า ห่อตัวมีหมวก
อ่ะ ไอ้เหี้ย
นี่ไง ผมก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไปงั้นแหละเพิ่งได้คอนเทนต์ไง
เออ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
นี่เอาหัวบีบีใส่นี่ใช่ไหม
เออ
เอาหัวบีบีใส่นี่นะแล้วก็พันอย่างนี้
อืม หายใจไม่ออก
เอ้า ไม่ใช่เลย ผมก็แกล้งมันต้องแกล้งไม่รู้แหละมันถึงจะได้คอนเทนต์
โอ้ยเมื่อยลูกข่อย
ยัง
เออ
ยังเขา
อยู่สภาพใดเนาะ
คืออย่างนี้คืออย่างเขา
บ่
มันยังมันยังเหลือพักเลย
เอ้ย เอาขึ้นมาได้คือเก่า
สามผืน
เออ
เออ ห้องไม่พอห้องกัน เอาห้องกว้าง
เออ
อ่านี่ผ้าอ้อมนี่ผ้าอ้อม อ่าผ้าอ้อมสามผืน นะนี่ นี่มันมีสามอันก็คือผ้า อะไรนี่ผ้าอ้อมคอตตอน อันนี้คือผ้าอ้อมคอตตอนนะ
อืม
เออผมก็เป็นคนมีไอ้นี่อยู่นิดนึงอันนี้เป็นชุดกระดุมของเบบี ชุดกระดุมนี่มีสองชิ้นนะครับในในนี้มีสองชิ้น มีการเช็คผ่าน เอาปากกามาเช็คหน่อยแล้ว เออเจอแล้ว คุณได้เลย ผ้ากระดุมสั้นสองผ้าคอตตอนสามมีหมวกสาม อืม อันนี้ อันนี้ผ้าอะไรไม่รู้เอาไว้ก่อน สามบวกสองนี่คืออะไรครับคุณแม่ ผูกสั้นผูกยาว อยู่ด้วยกันสามบวกสองเลย แกะทุกอัน ต้องแกะอยู่แล้วใช่ไหม
อืมก็ต้องได้ซักอยู่แล้ว
อันนี้นะ เดี๋ยว ตอนแกะอันนี้ขอถ่ายไว้เลยนะ จะได้พับคืนถูก โอเคไหม อันนี้ อันนี้คืออะไรครับ หนึ่งสองสาม มีสามชิ้น
คืออะไรอะใส่ยังไงอะ
ชุดผูกสั้นชุดผูกยาวนี่ให้เป็นชุดผูกสั้น
ไหนดูดิ
มีตีนไก่ด้วย
ตีนกา
ตีนตุ๊กแก
เอ๊ะ
เอ๊ะถูกแล้วเออเอาบีบีใส่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ แงบตรงนี้ นะ นี่ไงวะ เอา นี่นี่ ขาใส่ แงบตรงนี้ แงบตรงนี้
สรุปมันคืออะไร
กางเกง กางเกง อืม มันคือชุดผูกสั้นเหรอ
ไม่ใช่
เซ็ตเซ็ตหมวกเซ็ตหมวกมือเท้าผ้าอนามัย นี่คืออะไรวะ เซ็ตหมวกมือเท้า มีสามชิ้นน่ะ ก็ต้องเป็น ชุดผูกสั้น
ไม่ใช่
มันมีสามชิ้นนี่ กางเกงผ้าอ้อมอืมกางเกงผ้าอ้อม
เออก็บอกว่าเป็นกางเกงอยู่เมื่อกี้
<laughs> สู มันไม่มีใครรู้มันตั้งแต่เกิดหรอก
เออก็นั่นแหละ
พับคืนยังไง เออ นี่คืนยังไงไม่รู้แต่เรารู้ว่าถ้าพับไม่ถูกมันจะเป็นคอนเทนต์ได้ อันนะ ก็คือเก่าอะ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปกับการพับ
อืมไม่เหมือนกันวะ เออ เห็นไหม อ๋อเขาจะตรงนี้ อ๋อมามารู้เรื่องรู้เรื่อง นี่ นี่ นั่นนะ โอ้ เราเราคิดแบบวิศวะ ถามว่าเราเรียนวิศวะมาไม่
บังทานัง อ่าหำแปด
เออดูหาผมไปเลยอยากโชว์ เออ อันนี้มีทิชชู่ โอเค อันนี้ก่อนสามบวกสองคือน่าจะเป็นชุดผูกสั้นกับชุดผูกยาวนะครับผมเช็คดูก่อน คุณถ่ายทำแป้งผมด้วยเหรอ
อืม
ใครอยากดูหำก็ดูไปเลยครับผมชอบชอบโชว์ เมียผมไม่ห่วง
ดูไม่จบหรอก
ฮะ
เอาดูไม่ถึงสิบนาทีนี้หรอก
ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่บางคนเอามาดูไง
เหรอ
เห็นเห็นหำ
ฮะ
อันนี้ชุด เอวีจะใส่ได้มันตัวใหญ่ไปไหมเนี่ย
ไม่รู้
ผมว่ามันตัวใหญ่ไปนะ อันนี้แขนยาวหนึ่งตัว
เนี่ยเขาถึงเรียกว่าชุดนี่เสื้อกางเกงเนี่ย
ชุด
อะไร <laughs> ทำไม
ต้องพับคืนอีก
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ต้องพับคืนอีกอะ
อ่า ไม่เป็นไรจะซักอยู่บอกว่าจะเป็นพวกผ้าเนี่ยจะซักอยู
ชุด ชุ่ด ชุดยาว ชุดสั้นอ่ะอันนี้ชุดสั้น อ่ะอันนี้ชุดสั้น สั้นสามอ่ะสั้นอ่ะสั้น นี่ชุดขายาว ชุดขายาว ห้ามปนกัน สั้นยาว อืม เซ็ตหมวกมือเท้า เนี่ย หมวกมือเท้า สามอืม เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มตัดใช้ได้แล้วก็เริ่ม หมวกมือเท้าเราต้องแกะไหมคุณ
แค่ค่ะ ซักเหมือนกันค่ะซักใหม่หมดทุกอย่างละค่ะ
หมวกมือเท้านะครับหนึ่งสองสามสามชุดนะครับหมวกมือเท้า
ใส่ได้ไหมเนาะ
น่าจะใส่ได้เท่านี้แหละ
<laughs>
ต่อไป แปรงขัดขวดนม แปรงขัดขวดนมอย่างดี ไม่ใช่คำว่าอย่างดี ผ่านเช็ค ขวดนมบลูทูธได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ตั้งขวดนมไม่ดีเวลา ให้ลูกดูดู
มาใส่
ไม่ต้องประคอง ขวดนม ไม่ใช่ละเถอะ ขวดนมสองออน สองออน โอเคมีทิชชู่เปียกหนึ่งสอง ทิชชู่เปียกหนึ่งสอง ทิชชู่ม้วนหนึ่ง ทิชชู่ม้วน ทิชชู่เปียกสองทิชชู่ม้วนนะ อันนี้คืออะไร ยางรองเบาะ สำหรับเบบี อือ item หนูเยอะเหมือนกันนะ ของเล่นหมามาปะเนี่ย ยางรองเบาะ ยางรองฉี่โอเค ฉี่ใส่นี่
ใช่ค่ะ
เลย ใช่ไหม แผ่นซับน้ำนม นี่ผ้าอนามัย ผ้าอนามัย ผ้าอนามัยสอง อยู่ในนี้ไม่เอาออกมานะครับ ใส่ผ้าอนามัยใส่ นี่ผ้าอนามัยสอง แผ่นผ้าอนามัยสองอันนี้อะไร สำลี สำลี
ในสำลี ในสำลี ไหน
นี่ไง
อะไร
สำลีอยู่ไหน อ่านี่สำลี
เอ๊ะเอ๊ะ
เออสำลีอยู่นี่ เอออันนี้คืออะไรฟองอะไร สบู่เหลว เออสบู่เหลว ตะกร้าใหญ่ ตะกร้าใหญ่นี่ cotton bud ในตะกร้าเจอแล้วนี่ cotton bud อยู่นี่ มหาหิงลูกกิ้งคืออะไร
ทาท้อง
เนี่ย เนี่ย มีใบกำกับยาด้วย มหาหิงลูกกิ้ง เอาไว้ทาทองเหรอ น้ำยาล้างขวดนมสองสองห้า นี่น้ำยาล้างขวดนมสองสองห้ามอ ฟองน้ำเทียม คล้ายๆดาวคล้ายๆดาวเทียมนั่นแหละ อืมน้ำยาเอ็กซัสเอ็กตุนถุงเห็นไหม
อันถุงนั่นแหละ
ถุงนี่เหรอ
ใช่
อ้าว อันที่ผมขีดก่อนหน้านี้คืออะไรอันเนี้ย ดีนี่ออนซากุระออนเซน นี่ไง มันคือ ออยเหรอสบู่เหลวอาบน้ำเหอะ ติ๊กตรงไหนวะ อืมสบู่เหลวอาบน้ำเจอแล้ว แล้วก็กรรไกรตัดเล็บ แล้วแผ่นซับน้ำนมอยู่ไหนอะวะ นี่เหรอ ใช่ไหม นี่ นี่ได้เป็นแผ่นซับน้ำนม อันนี้จะไม่ใช่นะมันเขียนภาษาจีนไว้แผ่นซับน้ำนม
อ๋อ
เก่งจังซิงเตโน
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
คันซุยกุนี
คันสมิระ
นันสมิดาเต้า ของครบนะ แผ่นซับน้ำนมโอเคของครบ
สภาพ
สภาพ <laughs> เอกสารเอาไปหมดยัง
ต้องออกมาซักก่อนนะ
แต่พวกนี้มันซักไม่ได้นะ
อืม
พวกนี้ซักไม่ได้ก็ยัดใส่นี่นะ นี่ซักได้ก็ไม่ซักอันนี้ไม่ซักนะ คืนนะ
<laughs>
สบายละ
ดูหน้าสิ
<laughs>
นนตะกร้าหนึ่งอยู่นู่น
นั่นไง
อ่ะ ยังไม่ได้คัดว่าจะเอาอะไรไปที่เหลือก็ใช้ที่บ้านไง
<laughs> อันนี้ซักไหมซัก
ซัก ปิดกล่องปิดคลิป
อันนี้คงไม่ได้ใช้หรอกอยู่โรงพยาบาลน่าจะเอามาใช้อยู่บ้านอยู่โรงพยาบาลเขาน่าจะมี
ใช้ของมาม่าไง
อ๋อซื้อไปก่อนแล้ว
ผ้าอนามัยกับแผ่นซับน้ำนมเหรอใช้แน่นอน
โรงพยาบาลมีให้
ผ้าอนามัยนะ
อืม ลงตะกร้าไปแล้ว <laughs> เอ้า
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>